นี่ดูโคตรเยอะเลยนะ ในการตั้ง automation ต่างๆ
ดูดเข้าไปกรองอย่างเร็วตัวนี้
ใช้ได้ทั้ง Smart Life Tuya หรือว่า Lydsto เลยโหดมาก ๆ ตัวนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More วันนี้มาเจอกับ gadget smart home ที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ เฮ้ย แล้วเราไปเอามาได้ยังไงใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศจาก Lydsto นั่นเอง เป็นไง สวยหรูมินิมอลเหมือนของเสี่ยวมี่เลยนะ ก็จะเป็นเครือหรือว่า Ecosystem เดียวกันนั่นเอง แล้วทำไมมันขาดแคลนมีเงินซื้อไม่ได้ ก็ช่วงนี้คือของเสี่ยวมี่เนี่ยมันค่อนข้าง out of stock สั่งทีนี่รอเป็นเดือนเลยนะ แต่ตัวนี้ก็จะสเปคหรือว่าใกล้เคียงกับ Xiaomi Air Purifier โฟร์ Lite นั่นเอง แต่ราคาเนี่ยจะถูกกว่ากันเยอะเลยนะ แบรนด์ Lydsto เนี่ยเขาจะเป็น Ecosystem เดียวกับเสี่ยวมี่แล้วก็ทำเกี่ยวกับเครื่องดูดฝุ่น gadget ต่างๆ หรือว่า robot ในการทำความสะอาดบ้านนั่นเอง เขาเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ มีสิทธิบัตรมากกว่าร้อยฉบับเลย แล้วก็รองรับมาตรฐานหรือว่า cert ก็ตามด้านล่างนี้เลยนะ เยอะจัด โอ้ยเช่ไหนๆก็พูดถึงตัวเครื่องและมาดูภายนอกด้านข้างแล้วก็ด้านหลังกันหน่อยดีกว่านะครับผมในอย่างแรกเลยที่สังเกต เอ้าทำไมปลั๊กหรือว่าตัวที่เสียบ power เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเครื่องใช่ไหมอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับเราเลยนะ คือเครื่องก่อนเสี่ยวมี่ของเราเนี่ยนี่ตรงนี้เลยบอร์ดช็อตใช้ไม่ได้เลยนะ ก็คือตัวนั้นเนี่ยปลั๊ก power มันจะอยู่ด้านล่างนี่ใช่ไหมเวลาเราทำความสะอาดหรือบางทีเนี่ยน้ำมันหก มันก็ไปทำความเสียหายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ง่ายใช่ไหมเดี๋ยวขอเอาขึ้นมาให้เพื่อนๆดูก่อน ตัวนี้มันใช้งานง่ายมากกดสองข้างนะในการเอาตัว control ตัวเครื่องด้านบนออกมา แล้วเวลาเปลี่ยนไส้กรองก็ สาม step ง่ายๆเลย ดึงไส้กรองอันเก่าออกมาชวบแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ใส่แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนั่นเองนะ มาดูในส่วนของตัวที่เราบอกว่าปลั๊กมันอยู่ตรงข้างบนเนี่ยบอร์ดต่างๆ ก็อยู่ข้างบนนะ เวลาเราทำความสะอาดเนี่ยนอกจากจะเอาตัวนี้ไปปัดฝุ่นไม่ใช่เปลี่ยนอันใหม่นะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ไปฉีดน้ำหรือว่าไปเป่าทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยเนี่ยมันไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรตรงนี้เลยนะครับผมบางทีเนี่ยมันจะมีฝุ่นเกาะรอบๆตะแกรงตามตัวเครื่องเนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีที่เราชอบมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวดีไซน์ของเขาแล้วก็ค่อนข้างเรียบหรูดูมินิมอลตามสไตล์ Ecosystem ของเสี่ยวมี่เลยนะเออแล้วก็อย่างแรกคือตอนได้มาเนี่ยหลายคนนี่ไม่ได้เปิดเช็คดูนะว่ามันเนี่ยห่อมาหรือเปล่าไอตัวฟิลเตอร์มีหลายคนนี่กองทิปไปเป็นปีๆก็มีนะ แต่ว่าตัวนี้มันแกะมาให้เรียบร้อยนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องเปิดแกะนะใส่กลับเข้าไปก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมติดพร้อมใช้งาน ในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็มีที่เสียบปลั๊กใช่ไหมแล้วก็จะเป็นที่วัด ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองนะครับผม Laser Particle Sensor ถ้าเกิดบางทีเนี่ยมันแจ้งเตือนว่าเซนเซอร์ผิดปกติก็มาปัดฝุ่นหรือว่าเป่าตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ง่ายๆเนาะแล้วก็ด้านบนจะมีปุ่มเปิดปิด control เนี่ยง่ายมากๆก็แชวบเปิดปิด แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นตัว brightness นะครับผมของหน้าจอก็สามารถปรับได้ สาม ระดับ ถ้าเกิดว่าใครเอาไว้ในห้องนอนไม่อยากจะให้มันแยงตาใช่ไหมก็มากดปุ่มนี้ได้เลย แล้วก็ด้านขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นการเลือกโหมดต่างๆนะ ตรงนี้เราก็สามารถควบคุมผ่านแอปได้อีกทีนึง แต่เดี๋ยวขอมาดูโหมดเขาก่อน ทั่วไปเนี่ยเราก็จะเปิดให้เป็น auto นะเราก็จะมี sleep mode เราก็จะเป็นรูปหัวใจ อันนี้คือ strong นั่นเอง โหดขนาดไหนก็คือตัวนี้สามารถทำความสะอาดหรือว่ากรองฝุ่นเนี่ยได้ถึง สี่ สี่สิบห้า ตารางเมตรเลยนะ ก็คอนโดเราทั้งห้องตัวเดียวก็เอาอยู่เลยนะ อันนี้ขนาดเราเปิด strong มาแล้วไอ้ทำไมเสียงมันเบาจัง ก็คือเราสามารถไปควบคุมความแรงในแอปได้อีกทีนึงตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลยนะ คือมันสามารถทำอะไรได้เยอะมากๆ มาดูในส่วนของสเปคเจ้า Lydsto A วัน กันหน่อยดีกว่า ตัวฟิลเตอร์ที่มากับเครื่องเขาเนี่ยสามารถป้องกันแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย และถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นโหมด Quiet หรือว่า Sleep Mode เนี่ยเขาก็จะมีเสียงอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด เดซิเบลเท่านั้นเองนะ คือไม่ได้ยินเสียงแล้วนะ อย่างกับมดคุยกัน แล้วถ้าเกิดว่าเปิด Strong เนี่ยหรือว่าปรับให้มันสูงสุด เอาพัดลมจัดเต็มไปเลยนะ เขาก็จะเสียงดังสุดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เดซิเบลนั่นเอง อันนี้ก็เริ่มได้ยินมาแล้วแต่ไม่ได้กวนเราแน่นอน ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีแสดงปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อุณหภูมิ แล้วก็จะเป็นความชื้นนั่นเองสาย smart home อย่างเรานี่โคตรชอบเลยนะ สเปคตัวเครื่องเขาสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม ทั่วไปได้ที่ สามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลย และถ้าเกิดว่าเป็นฟอร์มาลดีไฮด์ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง คืออันนี้แปลว่ามีฝุ่นหรือควันเยอะในห้องเนี่ยเขาก็ใช้เวลาแป๊บเดียวในการกรองให้ทั้งห้องมันสะอาดกลับมานั่นเอง และนี่ก็จะเป็นสเปคของเจ้าตัว Lydsto A วัน นั่นเอง ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีสายชาร์จคู่มือ แล้วก็ตัวเครื่องใช้งานง่ายมากๆชวบนี่เปิดขึ้นมานะครับผมก็จะเจอกับพัดลมขนาดใหญ่อยู่ด้านในนะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตะแกรงตัวเครื่องเนี่ยพัสดุทั่วไปมันก็จะเป็นพลาสติกนะ แต่ว่าเป็นพลาสติกแบบดีเลยงานประกอบต่างๆ ฟิตไม่ก้องแก๊งเลยนะครับผมในส่วนของตัวเครื่องนะค่อนข้างเรียบหรูเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดว่าใครกังวลเรื่องตัวปลั๊กมันไม่ได้อยู่ด้านล่าง ปกติเราเอาไปใส่มุมห้องแล้วก็ชิดกำแพงมันก็มองไม่เห็นแล้วนะไม่ว่าจะอยู่ตรงข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยตอนนี้เราอยู่ระยองไม่ได้หนักเท่าภาคเหนือ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้านมีลูกเล็ก หรือว่าคนที่บ้านเป็นภูมิแพ้ หรือเอาไว้ในห้องครัวกรองกลิ่นก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะ การใช้งานเขาก็ง่ายๆ กดปุ่มเปิดปิดเครื่องจากด้านหลังได้เลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอยากจะใช้ระบบอัตโนมัติ หรือว่าอยากจะให้มันล้ำไปกว่านี้ก็จะต้องใช้ผ่านแอปได้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นแอป Lydsto นั่นเองนะ มาดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็ใช้ได้ทั้ง Smart Life Tuya หรือว่า Lydsto เลยโหดมากๆตัวนี้ อ้าว เครื่องปิดอยู่ กดไปทีนึงเปิดชวบอ่าค่า พี เอ็ม นั่นเองนะ อ่ะ สี่สิบเก้า แล้ว แล้วก็ temperature สามสิบสี่ humidity หกสิบ บอกมาแบบ real time อันนี้ก็ sync กันรวดเร็วเลยนะครับผมเวลาเรากดเปิดปิดก็ตอนนี้เพื่อนๆได้ยินเลยนะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้สามารถปรับโหมดได้ง่ายๆเลย Auto Quiet หรือ Strong Strong เนี่ยเขาก็สามารถปรับแรงลมได้อีกนะ นี่ดู ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ไม่ดังมากก็เอาไว้ด้านล่างนะครับผมตรง เจ็ดสิบห้า ก็ทำได้ง่ายๆเลยนะโอเคแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับผม Time Switch ตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดหรือว่าตั้งเวลาให้เขาเนี่ยทำงานเองได้เลย Filter Screen ให้บอกมาเลยนะครับผมว่าตัวไส้กรองเราเนี่ยเหลืออีกกี่วัน Purify Tone อันนี้ก็เป็นเสียงนะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น Brightness Screen นั่นเองก็ใช้ล็อกเผื่อมีตัวเล็กเนี่ยไม่อยากจะให้ไปกดมั่วด้านหลังเครื่องก็มากดล็อกได้ และนี่ก็จะเป็นตัวแอปของเขานะใช้งานง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้กับอุปกรณ์ Smart Home ต่างๆ แบบเราเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้กับแอป Smart Life ได้เลยนะ เดี๋ยวขอช่วยกดค้างเพื่อทำการ delete อ่าตัวหน้าจอเนี่ยไฟ indicator Wi-Fi ก็จะกระพริบมานะ ให้เราเข้าไปยังแอป Smart Life ตัวนี้เลยนะครับผมเข้ามาแล้วก็ด้านขวาบนจะมีเครื่องหมายบวกนะครับผมกดไปได้เลยแล้วก็ add device มันควรจะหน้ามาแล้วนะครับผม Discover Device ขึ้นให้อัตโนมัติเลยกด Add ไปได้นะ ใส่ Wi-Fi ให้ถูกแค่นี้เอง ก็ทำการใช้งานกับอุปกรณ์ Smart Home ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่าง เวลามีคนมาก็ให้มันเปิด หรือว่าเจอ motion การเคลื่อนไหวก็ให้มันเปิดอัตโนมัติ แต่ตัวนี้มันจะไม่ได้ perfect หรือว่าใช้ทุกฟังก์ชันได้เหมือนแอป Lydsto นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็กดเปิดกดหัวใจหรือว่ากด strong เนาะพวก key ต่างๆเนี่ยแนะนำให้ใช้แอป Lydsto นั่นเองมันทำได้เยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้กับอุปกรณ์อื่นแล้วให้มันเปิดปิดเนี่ยอันนี้ทำได้ ที่จริงหน้าแอปเนี่ยมันอาจจะทำอะไรได้ไม่เยอะใช่ไหมมีแค่ปรับโหมดแล้วก็เปิดปิด แต่ตัวเครื่องเนี่ยมันแพ็คไปด้วยเซ็นเซอร์โคตรเยอะเลยนะ นี่กด C นะครับผมแล้วก็ด้านขวาบนกดบวก แล้วก็ device นะครับผมดูว่าตัวเนี้ยมันทำอะไรได้นะ กดตัวเครื่อง เอ วัน นี่ดูโคตรเยอะเลยนะ เซตอุณหภูมิในการตั้ง automation ต่างๆ ความชื้นมี indoor temperature outdoor humidity มี พี เอ็ม ก็ได้นะครับผมโอ้โหทำได้เยอะจริงๆเลยตัวนี้ โอ้ยจัดเต็มสุดๆ ไส้กรองที่เขาแถมมาให้เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย สี่ ชั้นหลักๆ อันแรกก็จะเป็น Active Carbon Filter อันที่ สอง ก็จะเป็น Lysozyme Filter อันที่ สาม HEPA Filter เอช สิบสาม อันนี้ก็เป็นตัวหลักเลยนะ อย่างที่ สี่ ก็จะเป็น Anti Bacteria Carbon Coating นั่นเอง อันแรกเนี่ยกรองกลิ่น อันที่ สาม กรองฝุ่น อันที่ สี่ กรองแบคทีเรีย แพ็ครวมกันในอันเดียวเลย มาดูการใช้งานกรองฝุ่นกันหน่อยดีกว่าครับผมไป
นอกจากพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อันเล็กๆแล้วเนี่ย พวกกลิ่นไม่พึงประสงค์หรือว่าควันธูปควันอะไรต่างๆ ก็ถือว่าเป็นมลพิษเหมือนกันนะ เอาไปจ่อเซ็นเซอร์จับได้ max ห้าร้อย เลย อันนี้ก็จะยิ่งทำความสะอาดอย่างเร็วเลยนะ เพราะว่ามันจะปรับแรงดูดให้เข้ากับสภาพแวดล้อมผ่านไปแป๊บเดียวเองเขาก็กรองแล้วก็ลดพวกมลพิษได้เยอะมาก ดูจากควันข้างๆตัวเครื่องเลยเลยดูดเข้าไปกรองอย่างเร็วตัวนี้ก็อัตราการกรองเขาเนี่ยสามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะ หรือว่าครอบคลุมพื้นที่ถึง สี่สิบห้า ตารางเมตรเลย ยิ่งเปิดแรงก็ยิ่งดูดได้ไกลนะ
เป็นไงกันบ้างสำหรับ Lydsto เอ วัน โหดจัดจัดราคาถูก สุขภาพดีหาซื้อได้แล้วนะ ในส่วนของราคาเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทหลังจากส่วนลดแล้วนะ ปกตินี่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ราคาคุ้มกว่านี้อีก ก็จะเป็นซื้อพร้อมหุ่นยนต์นะ เพราะปกติราคานี้ซื้อแค่หุ่นยนต์เนี่ยก็แทบจะไม่ได้แล้วนะ แต่นี่ได้ทั้งเครื่องฟอกอากาศแล้วก็หุ่นยนต์ไปเลย ก็จะเป็น Lydsto จี สี่ นั่นเอง ราคาก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะ เซตนี้ทั้งบ้านสะอาดแล้วก็ไร้ฝุ่น พี เอ็ม ไปเลย โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget smart home เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย